สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะนี่ให้ดูก่อน อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะนี่อากาศดีมากเลยนะ โอ้โหภูเขาล้อมรอบเลยนะน้องๆที่นี่มันก็อยู่ห่างจากบ้านเราไม่ไกลมากนะประมาณสัก40 โลได้นะ นี่บรรยากาศดีมากนี่วันนี้เราก็ออกมาปิกนิกกันนะ นี่ออกมาปิกนิกอะไรลูกนี่ประทัดลูกบอลเนี่ยประทัด <laughs> ดีนะมันไม่มีไอ้นี่แล้วอ่ะแบบดินปืนอ่ะ ดินปืนมันหลุดออกไปแล้วแล้วมันเหลือแต่ตัวชนวน <laughs> ใส่ นี่วันนี้เรานี่ด้วยเรา ซื้อ ลาบกับไก่มานะเอามาปิกนิกกันนะเอาจานเตรียมจานมาจากบ้านนะโอ้โหบรรยากาศดีนะน้อง นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะ นี่ข้างหลังก็เป็นแบบที่ปล่อยน้ำนะน้องนี่เขาปล่อยน้ำลงไปข้างล่างนะข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกนะแล้วก็มีแบบพวก ล่องกงล่องแก่งอะไรอย่างนี้ตรงข้างล่างนู้นมีด้วยนะ โรงแรม เพียบข้างล่างเนี่ย นี่ดูภูเขาล้อมรอบเลยนะ โอ้ยสวยมากเลย
สวยจัง
นี่น้องๆเราก็วันนี้เราก็จะมาตั้งใจจะมาเล่นว่าวนะแต่ไม่รู้มันจะขึ้นได้สูงไหมมันก็ขึ้นได้ประมาณนี้นะจริงๆปล่อยขึ้นไปก็ได้นะแต่พอดีว่าเดี๋ยวมี พวกรถมานะ นี่เราก็โอ้แต่ลมแรงมากเลยนะแป๊บเดียวก็ขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้ นี่ลายสปอนบ๊อบด้วยโอ้โห เดี๋ยวให้นี่น้องเปาเล่นแล้วนะตอนนี้ให้น้องเปาเล่นแล้ว ส่วนพี่วินนู่นนั่งหนาวอยู่นู่น โอ้โหมาเล่นนี่นะมานั่งหนาวเฉยเลยนะนี่นะ <laughs> เราเตรียมมา2 ตัวนะว่าวอ่ะแต่ <laughs> น้องเปา นี่ น้องเปาไม่เคยเห็นว่าวนะจริงๆก็เคยมีนะแต่เราไม่ได้เล่นเนี่ยนะมันไปวิ่งแล้วมันไม่ขึ้นมันลมไม่แรงเหมือนที่นี่นี่ดูแค่แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะ ดึงด้วยกระตุกโอมกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกมันจะได้ขึ้นข้างบนถ้ากระตุกอ่ะ ต้องคอยกระตุกมันถ้าไม่กระตุกอ่ะมันจะร่วง นอกจากมันจะติดลมบนไปแล้วตอนนี้มันยังไม่ได้ติดลมบนไง กระตุกมันจะได้ขึ้น โหสวยไหมน้องๆนี่แล้วบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะที่นี่นะ โหบรรยากาศดีมากๆเลยอ้าวตอนนี้เขาก็เปิดไฟแล้วนะเปิดไฟทางแล้วโหสวยไปอีกแบบ โอ้ยนู่นน้องเปา <laughs> น้องเปาดึงว่าวเล่นแล้วนะ ไหนดึงเร็วดึงเร็วกระตุกเร็วกระตุก กระตุกเร็ว โหเราเปล่าเล่นว่าวไปแล้วนะถือเร็ว
พี่วินเล่นไหม
อันนี้
เล่นไหมต้องให้อีกอันนึง
ลม เริ่มล่มเบาแล้วนะ
ดูมาวินดูนะมาวิน
ต้องให้ลมแรงโอ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นสูงแล้วนะถือว่าโอเคแล้วนะกระตุกเร็วกระตุกเร็วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วกระตุกกระตุก นี่ นี่พ่อช่วยปล่อยแล้วนี่ติดแล้วอยู่ข้างบนแล้ว โอ้ <laughs>
ว้าว
เล่นว่าวนะน้องๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้เราได้เล่นแล้วนะ เร็วๆจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วดึงดึง
ว่าง
เนี่ยลมมาแล้วลมมาแล้ว
ลายอะไรเนี่ย นี่ลายอะไรลายรถไฟไหม
ลมมาแล้วนี่ขึ้นแล้ว
ใช่ไหม นะ
โอ้ยโอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
ว่างเลย
<laughs> นะนี่ของพี่มาวินนะเป็น รถลายรถนะ โอ้อ้าว เดี๋ยวรอของพี่วินขึ้นอีกลำหนึ่งนะนี่ของน้องเปาก็ขึ้นอยู่นะตอนนี้แต่ไม่กล้าปล่อยมันไปไกลนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนแล้วก็เผื่อมันล่วงแล้วไปโดนรถคันอื่นเรากลัวนะเอาแค่แบบแค่นี้พอนะโอ้สวยแล้ว ล่วงเลยเห็นไหมพ่อปล่อย
เอาไม่วินต่อก็ไม่วินต่อ เอาเนี่ยไปแล้วพี่วินกำลังขึ้นปล่อย
นี่ของพี่วินนะของพี่วิน
ฮะ
เดี๋ยวพี่จับเองไหม
จับ พี่วินจับด้วยเร็วนู่น ฮะ
ว่ามา
นู่นหลวงพ่อมาแล้วนู่นหลวงพ่อมาแล้ว <laughs> โหหลวงพ่อขึ้นสูงมากเลยอะ
โอ้ยพ่อรู้ว่าสูงเลย
ฮะ
เดี๋ยวเอาเชือกออก
โอ้ หลวงพ่อสูงมาก ขึ้นอยู่บนนู้นเลย
ไป
สูงมากพี่วินปล่อยเลยพี่วินปล่อยทีละนิดทีละนิดเลยเปาอย่าออกไปนะลูกนะ เฮ้ย hello hello นู่นหลวงพ่ออยู่ข้างบนนู่น นู่น หลวงพ่อสูงมากเลยอ่ะ
เบา
พี่วินช่างนั้นแหละ ดึงเลยดึงเลย นู่นลอยไปแล้วลงน้ำ
หลุดออกจากนี้เฉยเลย
ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน
หนาว
หนาวเลยเหรอ นอนนี่เลยไหม นอนที่นี่เลย กางเต็นท์เลย
ไม่เอาหนาว
ทำไมอ่ะ
หนาวไม่เอานอนบ้านนอนนี่
เนี่ยกางเต็นท์แบบบรรยากาศดีมาก
ว้าว
บรรยากาศก่อนดีมาก ไหนว่าวอยู่ไหนนะ โอ้
ว้าวพ่อ
สูงมาก นู่นนะพออยู่นู่น
ก็หนูนั่งไม่อยู่
ใช่
เชือกไม่หลุดเหรอ
เชือกไม่หลุดเลย อีกอันนึงหลุดหายไปเลยอ่ะ
ยังเห็นอยู่ ยังเห็นปีกมันนิดเดียวเอง นี่เอง นี่
นี่สองคนนี้ก็หลับกันนอนกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะแม่อมแกะของกินเลยลูก นี่ตอนนี้หลังจากเรา ทำว่าวอยู่สักพักหนึ่งนี้ตอนนี้ว่าวเราก็ติดลมบนไปที่เรียบร้อยแล้วน้องๆนี่ โอ้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันหลุดไปแล้วนะ ตกลงไปในน้ำแล้วนะน้องๆ เพราะว่าเชือกเนี่ยเขาไม่ยอมผูกมาให้เรานะพ่อก็ไม่รู้อ่ะพ่อก็พอนี้เสร็จพ่อก็ปล่อยแล้วมันก็หลุดไปเลย โอ้เสียดายจังแต่ไม่เป็นไรยังเหลือตัวหนึ่งตอนนี้ลมนี้ก็ติดลมบนไปที่เรียบร้อยแล้วนี่เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะยืนเฉยๆเนี่ยรอ ยืนดูเฉยๆเลยเนี่ย โอ้ สวยเลย เดี๋ยวเราพักยกนะเดี๋ยวก็ปล่อยให้ว่าวมันลอยอยู่อย่างเงี้ยนะ ปล่อยมันลอยอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวส่วนเรามานี่ก่อนนี่เรามีของกินด้วย
แคมปิ้งกันอะ
นี่เราวันนี้เรามาแคมปิ้งนอกบ้านนะออกมากินข้าวนอกบ้านนะนี่กินข้าวนอกบ้านของจริงนะนี้นี่ไก่ทอดด้วยนะไก่ย่างแล้วก็มีลาบนะ
ไก่ นี่ไก่น่ากินมาก
เปาหิวข้าวไหมลูกพี่วินหิวข้าวไหม อ่ะพี่วินถือ
ถือว่าย้ายหาย้ายหลุดนะ
ว่าวให้พ่อหน่อย ถือเฉยๆแค่นั้นแหละไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไงได้เล่นว่าวสมใจแล้วนะ ตอนนั้นพ่อเคยไปสระแก้วนะแล้วก็แวะระหว่างทางเขามีขายเราก็ซื้อกลับมาให้นะน้องวินเล่นไม่เป็นนะผลสุดท้ายไม่มีที่เล่นนะไม่มีที่เล่นว่าวเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าที่นี่ลมแรงอ่ะโอ้เสียดายมากเลย โอ้นี่ก็ติดลมบนไปที่เรียบร้อยแล้วอ้าว
ว้าว ว้าว
จะล่วงจะล่วงจะล่วง ไม่ล่วงหรอก โอเค เดี๋ยวเราก็พักทานข้าวกันแป๊บนึงนะ อ้าวตอนนี้เราก็ กินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่นี่ไม่มีบนนี้ไม่มีถังขยะแล้วน้องๆเราก็ต้องลงไปทิ้งเอาเองนะเวลาเราเอาอะไรมาเราต้องเอากลับไปให้หมดนะ
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะ นี่ก็เป็นว่าวของเรานะที่เราลงมานะแต่จริงๆเรามี2อันนะแต่อีกอันนึงล่วงน้ำไปแล้วนะเพราะทำหลุดนะ เสียดายจัง <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะ นี่เล่นผีผ้าห่มกันนะเนี่ย3คนเนี้ย <laughs> โอเค
เอาเร็วบ๊ายบาย
เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอั่งเปากับพี่มาวินด้วยนะอ้าวบ๊ายบายแล้ว